สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดไผ่เงินค่ะ วันนี้เป็นวันราหูย้ายนะคะ ถือโอกาสเลยค่ะ เราจะมาสักการะบูชานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้วก็ที่เนี่ยค่ะ มีองค์พระราหูด้วยนะคะ มีองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะบูชากันนะคะ หลังจากเสร็จจากด้านล่างนะคะ บริเวณด้านบนยังมีอีกนะคะ จะมีองค์พระแม่ลักษมีค่ะ มีพระแม่ธรณี แล้วก็มีพระพิฆเนศด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะบูชาด้านในกันนะคะ เราไหว้ด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันค่ะ เราจะมาขอพรกับพระแม่ลักษมีกันค่ะ ตอนนี้เราไปไหว้พระแม่ลักษมีกันดีกว่านะคะ หลังจากเราสักการะบูชานะคะ ขอพรองค์พระแม่ลักษมีเรียบร้อยแล้วนะคะ ขากลับอย่าลืมนะคะ เรามาขอเงินนะคะ ขอโชคขอลาภเข้ากระเป๋าของเรานะคะ จากฝ่ามือของพระแม่กันค่ะ เราไปไหว้ขอพรกันมาแล้วนะคะ อย่าลืมขากลับนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ มาทำบุญโลงศพกันนะคะ อยู่บริเวณด้านข้างตรงนี้เองค่ะ เราสามารถนะคะเอาเงินหยอดตู้ได้เลยค่ะ แล้วก็เขียนชื่อนะคะ ทำบุญโลงศพนะ เพราะว่าเป็นการต่อชีวิตนะคะ วันนี้เราก็มาทำบุญขอพรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าจากนี้ค่ะชีวิตของเรานะคะ จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะแล้วก็อะไรที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะ สำหรับใครนะคะที่กำลังวางแผนการทำบุญนะคะ แนะนำที่นี่ค่ะวัดไผ่เงินค่ะ มาได้ทุกวันเลยนะคะ และก็ขอให้ทุกคนที่มาทำบุญแล้วนะคะเฮงๆปังๆทุกคนเลยค่ะ เป็นราหูย้ายครั้งใหญ่ที่สุดนะคะ ครั้งใหญ่ที่สุดเหรอ เป็นวันราหูย้าย